เมื่อวานนี้นะครับทาง เดอะมอลล์กรุ๊ป นะครับเขาจับมือกับ พราว เรียลเอสเตท นะฮะเปิดให้บริการศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินนะครับซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ครับ โดยคุณศุภลักษณ์ อัมพุชนะครับรองประธานบริษัทหัวหินแอสเสทจำกัดนะครับเปิดเผยนะครับว่า เดอะมอลล์กรุ๊ป นะครับร่วมกับบริษัท พราว เรียลเอสเตท จำกัด ได้เปิดศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์แห่งแรกนะครับใจกลางเมืองหัวหินตรงข้ามกับโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลด้วยงบลงทุนกว่า ห้าพัน ล้านบาทบนพื้นที่ สองแสน ตารางเมตรนะครับโดยจะเปิดให้บริการวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ตั้งเป้ารายได้ในปีแรก เจ็ดพัน ล้านบาทคาดว่าจะคืนทุนได้ภายใน เจ็ด ปีนะครับและก็เชื่อว่าหลังจากเปิดบริการศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินแล้วจะทำให้การแข่งขันตลาดค้าปลีกของหัวหินคึกคักมากขึ้นและทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เดินทางมาท่องเที่ยวด้วยตัวเองนะครับหรือว่า เอฟ ไอ ที ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ปัจจุบันนะครับหัวหินถือว่าเป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดครับมีอัตรานักท่องเที่ยวเฉลี่ยปีละประมาณ หก ล้านคนครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงโดยเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนักท่องเที่ยวต่างชาติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้ครับในภาคอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจค้าปลีกก็ยังเติบโตได้ดีมีโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ห้องคอนโดมิเนียมก่อสร้างแล้วและที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างรวม สี่หมื่นห้าพัน ยูนิตและยังมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐนะครับทั้งรถไฟความเร็วสูงการพัฒนาสนามบินพาณิชย์ที่จะตามมาในอนาคตนอกจากนี้ครับยังมีข้อเสนอแนะต่อภาครัฐนะครับในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานคือควรสร้างท่าเรือและเส้นทางเรือเชื่อมระหว่างพัทยาและหัวหินเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นครับเพราะว่าสามารถเดินทางทางเรือได้โดยตรงภายในเวลา สอง ชั่วโมงจากปกติเดินทางระหว่างหัวหินและพัทยาจะต้องใช้รถยนต์เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางครับ